ยืนหัวเราะซื่อๆหัวเราะเป็นคล้ายๆว่าเฮ็ดเสียงเป็นน่ากลัวจังซี่นะ
ครับครับ
ให้เสียงเป็นน่ากลัวถ้าแม่นคนธรรมดาก็สิ
อืมอืม
พูดถึงว่า
ครับ
ย้านแล่นพุ่นล่ะ
ครับ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมก็มาพบกันกับผมก้าพารวยครับมื้อนี้ก็ได้มาตามแนวทางความฝันหรือว่าเลขขันน้ำมนต์น้ำตาเทียนของ พระลึกลับครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้าพารวยครับผมหลังจากเมื่อคืนนี้ พระลึกลับฝันเห็นน้องกุมารครับผมว่าน้องกุมารจะมาให้โตเด็ดโตดีโตใดสำหรับ แนวทางของพระลึกลับงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ก็ รอมารับชมไปพร้อมๆกันกับก้าพารวยครับผมตามแอดมาเลยครับ
ครับขอ
ครับกราบนมัสการคร
กราบนมัสการครัับ
บ
เจริญพรเจริญพร มื้อนี้ก็ ร่วม YouTube ที่ก็มาอาจารย์เนาะ
ครับ
<coughs> ก็ เอาวันนี้เนาะอาจารย์ก็สิ
อัน ขอธรรมะจากนี้จะหน่อยเนี่ยครับอาจารย์ ก็ค่อยประกอบเข้าไปนะครับ
คือ เอามีแนวทางเนาะก็คือ
ออกภาษาลาพระเจ้าแล้วอาจารย์ ฝันดีป่ะครับ เป็นยังไงนะครับนอนดี
เอาก็นิมิต มานิมิตอยู่เนาะ นิมิตว่านี้ก็เพิ่งมานิมิตที่อาจารย์บ่ได้นิมิตบ่ได้ฝันมาโดนแล้ว
อ่า
ก็เลยกลับมาอีก กลับมางวดนี้ก็นิมิตที่ว่าเป็น อีกแบบนึง คือวังสองวันที่แล้วอาจารย์นิมิต คืออย่างอาจารย์ไปงาน หนึ่ง ที่นี่ อาจารย์ปวดท้อง ก็เลยว่าสิไป เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำนั้นมี3ห้อง แต่2ห้องนั้น มีภูเขาอยู่แล้ว
อืม
คล้ายๆแต่ว่าปวดหนัก อาจารย์เข้าไปดึงห้องแรกก็มีคนอยู่ห้องที่2ก็มีคนอยู่ พอห้องที่3ห้องนั้นว่าง ก็เลยได้เข้าไป อาจารย์ก็เลยว่าสิไป ปล่อยทุกข์ ปล่อยเบา
ครับ
พอดีเข้าไปปุ๊บ มีเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะอยู่ข้างผนังทางห้องน้ำ อาจารย์ก็เลยว่าเอ้า มันเสียงหยังบัดนี้ ฟังไปฟังมา คือเป็นเสียงเด็กน้อย เด็กน้อยหัวเราะหัวเราะอย่างคัก อาจารย์เลยสะดุ้งเลยคล้ายๆว่าบ่แม่นว่าตกใจ
อืม
คือว่ามันมาเสียงเป็นเสียงหยังคือมาหัวเราะแบบนี้
อืมอืม
ก็เลยหยุดเบิ่ง หยุดเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง โถเดี๋ยวเบิ่งโถก็บ่มีหยัง
อืม
แต่มีเสียงหัวเราะเป็นน้อยๆเพราะว่าอาจารย์เบิ่งแล้วอ๋อมองมาก็เลยฮู้ว่าเป็นกุมาร
โอ้
อาจารย์ว่า
เออเห็นตัวแล้วบ่อาจารย์บัดนี้
ก็เห็นเสียงเห็นโตยืนอยู่ข้างผนังเพราะว่าเป็นเงามืด
โอ้ เห็นตัวยืนอยู่บ่ อ๋อ
เป็นเงามืดพุ่มๆอยู่
ครับ
ก็เลยว่า คือยังมานี่ก็สิมาหยอกว่าสิหยอกกันนะสิประมาณหยอกอาจารย์นะหัวเราะ
อืม
ขึ้นคล้ายๆกึ่งแต่ว่าเป็นกุมารใหญ่
ครับอันขณะนั้นน่ะปลดทุกข์อยู่บ่ครับอาจารย์
ยัง
ยังติโอ้
ยังตื่นเลยอาจารย์ก็ตื่นคือกัน
โอ้โอ้ตื่นก่อน
สิออกมาแต่ว่าห้องน้ำนั่น
ครับ
เป็นที่เอาสายไฟมัดไว้
ครับ
ยังเห็นติดตาอยู่ประเภทห้องน้ำ
อัน ขออธิบายความนะครับเนาะ FC ครับอันที่ว่าตื่นนี่บ่เป็นนอนตื่นนะครับก็ตกใจนะครับ
ตกใจ
ตกใจนะครับสะดุ้งนิดนึงครับสะดุ้งนิดนึง
ตกใจที่ได้เสียงคือเรื่องเสียงถามว่าย่านบ่ก็บ่ได้ย่านหรอกเพียงแต่ว่ารีบเข้าไปแล้วมายืนหัวเราะนะ
ครับผม
ยืนก็ยืนอยู่มุมมืดจังซี่นะผมได้ว่ากุมารมาหยอกก็เรียกว่ามาหยอกอยู่นี้ก็เรียกว่า
ครับ เออ
มาหยอกอาจารย์นี่ล่ะพอดีอาจารย์จากนี้อาจารย์ก็เลยหูเมื่อก็เลยรู้ว่าเอ้า
โอ้ ครับบัดนี้ก็รู้สึกโตบัดนี้ครับเนาะ
เลยได้มาหยอก รู้สึกโตรู้สึกโต
ว่ามันเจ้าของฝันไปอยู่
แม่นก็เลยว่าฝันก็ ครึ่งหลับคือยังหลับก็ว่าบ่หลับคันสิว่าบ่หลับก็บ่แม่น
เออก็ว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะครับเนาะ
แม่นคันสิว่าหลับบ่แม่นเพราะว่าอันนี้เสียงใหญ่เป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่
เออเอาครับผม
นั่นน่ะประมาณนี้เนี่ยเพิ่งมานิมิต
อืม
ก็เพิ่งได้นิมิตอีก นิมิตของอาจารย์วันนี้ก็จักสิเป็นจังได
ครับผมครับ
สิเป็นมงคลว่าสิเป็นสิ่งดีบ่
ครับอืม
นะ เพราะอาจารย์ก็มึงคาดบ่ได้แต่ว่าภาพที่เห็นนั่นเห็นเต็มตาห้องน้ำนั่น
ครับ
มีอยู่3ห้อง
มีอยู่สามห้อง
เฮ้ออาจสิได้ไปเห็นกับบ่จักสถานที่นี่ เพราะว่านิมิตมารูปแบบนี้
อืม ครับผมครับอืม
ย่านได้ไปเห็นอยู่
ย่านได้ไปเห็นที่แท้จริงอยู่เนาะ
แม่น เพราะคล้ายๆอยู่วัด คล้ายๆอยู่วัดประมาณอยู่วัดแต่ว่าเสียงหัวเราะนั่นก็เต็มๆคือกัน
อืม โอ้ครับ
หัวเราะคือคล้ายๆว่าสิมานำ
อืม ครับ
หรือว่าอยู่นำนี่แต่ว่าที่แน่ๆนี่หยอกแน่นอน
อืม ครับ
มาหยอกแน่นอน
แล้วก็ กุมารนั่นก็บ่ได้เว้าได้จาหยังเลยบ่ครับ
บ่หัวเราะซื่อๆยืนหัวเราะซื่อๆหัวเราะเป็นคล้ายๆว่าเฮ็ดเสียงเป็นน่ากลัวจังซี่นะ
หัวเราะอย่างเดียว ครับครับ
ให้เสียงเป็นน่ากลัวถ้ามันคนธรรมดาก็สิ
อืมอืม
พูดถึงว่า
ครับ
ย้านแล่นพุ่นล่ะ
ครับ กำลังจะหันแล้วก็บัดนี้ไงอาจารย์ก็ได้ตื่นขึ้นมา
ตื่น
บัดนี้มีอิหยัง ต่อบ่ครับแต่หลังจากตื่นขึ้นแล้ว
ก็เลยมาพิจารณาเบิ่งอ๋อ
อ๋อ
ก็ยังงงอยู่ครับว่าคำว่าบ่หลับก็บ่แม่น
อืม
อาที่ว่าหลับก็บ่แม่นมันเป็นกลางๆกึ่งๆกลางๆ
อาครับครับกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะครับเนาะ
ประมาณนี้อันที่นิมิตแม่น ประมาณนี้
คิดว่าครับเป็นแนวทางของตัวเลขนี่อาจารย์ว่าสิเป็นตัวใดครับ
เพราะว่า เด็กน้อยก็บ่แม่นเด็กน้อยปานใดนะเด็กน้อย
อืม
แต่ว่าคันเพิ่นสิเอาตามห้องนี่
อืม
ห้องน้ำ3ห้องเนาะ
ครับผม
ห้องนอน3ห้องแต่ว่า ห้องหนึ่งอาจารย์เข้าไป
อืม
แต่ว่ามันสิมีเด็กน้อย
อืมอืมอืม
ก็เป็นกุมาร
อืม
กุมารกับเด็กน้อยก็สิเป็นหนึ่งบ่
ก็ครับก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ
มันก็สิเป็นไปได้
ครับ อืมคือประตูนี่ก็สี่มุม
ก็ประตูก็สิเป็นสี่สี่สามสี่เหลี่ยมบ่
ครับผมสี่เหลี่ยม
ก็ลองพิจารณาเบิ่งแต่ให้อาจารย์เว้าคักๆมันก็อาจสิบ่นั่นก็ได้แต่ว่า
ครับเนาะ ครับ
มี3ห้อง
ครับ
2ห้องน่ะมีคนอยู่2ห้องน่ะมีคนอยู่แต่ห้องสุดท้ายมีเพราะอาจารย์เปิดออกไปก็เด็กน้อยเลยหัวเราะ
อืมอืม
ครับครับ
อากๆเลยก็มองมึงโถบ่มี สิมาหยอกบ่อาจารย์ว่าประมาณ
อืม
อืม
นี้สิมาแกล้งบ่นี่ประมาณนี้
กุมารน้อยนี่จักองค์ค่ะ
องค์เดียว
อืมผู้เดียวเนาะ
ใหญ่อยู่ประมาณเด็กน้อยผู้ใหญ่บ่ล่ะ
สิมาหยอกนี่คือมา
แม่น
หัวจุก
ผู้เดียว
ก็เลยบ่อาจารย์ได้เอากุมารมานะก็เลยคิดว่า
มันหัวจุกบ่ครับ อืม
สิแม่นกุมารองค์นี้บ่จังซี่นะ
อืมอืมอืมนำติดตามไปดิ
คือ แม่นเพราะว่าเพิ่นมาหาสิตั้งชื่อเพิ่น
อืม
มหาลาภจังซี่นะ
โอ้กุมารมหาลาภ
อื
แม่นกุมารตั้งชื่อเพิ่นไว้นะ
ม
มีองค์ไงพ่อให้ครับได้เบิ่งบ่อาจารย์
องค์บ่ได้อยู่นี่
โอ
องค์อยู่นำปู่
้ โอ
อ้งค์ที่เอามา
โอ้ครับครับ
ที่เบิกทรัพย์มาพอดี
อืม
เบิกตอนแรกบ่ได้เปิดเนตรมื้อนั้นอาจารย์ได้ปู่มาก็เลยเปิดเบิดเนตรกุมารนำเรื่องของเรื่องเบิกทรัพย์เพิ่นว่า
โอ้อยู่กับปูคุณเนาะครับเนาะ
มีกุมาร
ครับ
เอามาก็เลยเพิ่นสิมาหา
อืม ครับครับ
สิแม่นเพิ่นสิให้โชคว่าแต่ว่ามานั่นได้มาหัวเราะ
อืม
มาอีหลี
อืม
ซื่อๆ
ครับ
มามื้อนั้นก็ถือว่าแปลก
ครับผม
เพราะว่าเปิดแล้วแต่ใหญ่
คือ อืม
12ก็ได้
อืมอืม
กุมารนี่12ก็ได้อืม
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ
เป็นไปได้
อืม
ถ้าให้อาจารย์ตีอาจารย์อาจสิ
12 ว่าที่เลขกุมาร อาจารย์ว่าจั่งใดครับ
อาจารย์ตีมัน อาจารย์ตีอาจารย์ที่ตีใส่ห้องน้ำบ่
ครับ
ห้องน้ำมันสิมี3ห้อง
ครับ
ห้องหนึ่ง
ครับ
ครับ
ฟังดีๆห้องหนึ่ง
อืม
ห้องหนึ่งมีคนอยู่ห้องหนึ่ง
อืมอืม
อืม
อืมอืม
นั่นน่ะก็ที่คล้ายๆกันกับ
ครับผม
เบิกทรัพย์ตีเนาะ
อืมอืม
ก็ที่คล้ายๆกัน
คล้าย
ห้องน้ำมี3ห้องเด้อ
เออ
มี2 2 หนึ่งสิประมาณเนี่ย
ๆอ๋อ
312
13บ่ค่ะ
แม่น
312บ่
312
ก็เอาพิจารณามี 3ห้องแต่ว่า
เนาะ
อืม
2ห้องนี่คนอยู่แล้วแต่ว่าอาจารย์ไปเข้าอีกห้องนึงพันมีกุมาร
อืม อืมอืม
มาหาอาจารย์นั่นแหละ
ลองให้อาจารย์เขียนให้เบิ่งดูว่าเพิ่นสิตีตัวใด
แม่นบ่ค่ะ ใช่
ก็ที่อยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
ประมาณนี้เนาะ
ก็ที่มันคล้ายๆกันเนาะ
อืมคล้ายๆกันก็ซับไปซับมาเนาะครับ
ห้องน้ำมีสามห้องแม่น แม่นแต่ว่าหั้งซับ
อืมต้อง
แต่ว่าคันอาจารย์ อาจารย์สิเอา คันแม่นอาจารย์สิเอา ตัวนี้มาไว้ทางหลัง
โอ้ครับอืม
แต่ก็อยู่ในกลุ่มนี่แหละ
เอาเป็นว่าเฮาซับกันไปกันมาให้
ลองเบิ่ง ตามของอาจารย์ดอก
ครับ ครับครับครับให้ FC
แต่ว่าก็ให้พิจารณาเบิ่ง
ให้ FC ตีซอยแน่เนาะครับเนาะ
แม่นก็ให้พิจารณาเบิ่งความฝันเด้อแต่ว่าอาจารย์นิมิตมาแบบนี้
ครับ ครับผมครับ
บ่ได้ฝันส่ำนี้
ค่ะขอกราบขอบพระคุณทางด้านอาจารย์เนาะค่ะ
ครับผมสำหรับแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางเลขขันน้ำมนต์ของพระลึกลับนะครับผมสำหรับขันน้ำมนต์นี่ก็ได้มาเป็น679ครับผม679แล้วก็เลข น้องกุมารครับผมก็ อาจารย์ก็ตีปริศนามาปริศนาความฝันมาก็เป็น1เป็น312นะครับผมเป็น312หรือว่า FC ท่านใดอยากจะตัดเป็น321ก็ได้ครับผมสำหรับแนวทาง งวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 ครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้าพารวยครับผมคลิปนี้ ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ